ไหนเขาว่ามือที่ 3 ดีกว่าคุณ แล้วจะกลับมาทำไม สวัสดีค่ะ มาดูกันนะคำถามไพ่วันนี้นะคะ ก็คือแบบค้างคาใจเหมือนกันเนาะเขาคนนั้นนะคะเคยเหมือนว่าพูดแบบกระแนะกระแหนคุณอะนะว่าโอ๊ยคนนั้นน่ะดีกว่าคุณอย่างนั้นอย่างนี้มือที่ 3 ดีกว่าคุณอย่างนั้นอย่างนี้นะดีกว่าแล้วจะกลับมาหาคุณทำไมอะเนาะไหนไปดูสิแต่ว่าเป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline ก็พอนะ อย่าเพิ่งอินนะ อย่าเพิ่งอิน อย่าเพิ่งซีเรียสนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline นะอ่ะไปดูสิไหนว่าดีนักดีหนาไง แล้วจะกลับมาหาคุณทำไมอ่ะ <laughs> แรกๆก็ดีอะเนาะ <laughs> นี่ไง แรกๆก็ดี ใหม่ๆอะไรมันก็ดูฟรุ้งฟริ้งไปหมดแหละนะคะนะ ใหม่ๆก็ดีนะ แต่พอนานไปอะนะ นานไปก็เริ่มแบบ เริ่มเห็นแบบว่านิสัย เริ่มเห็นแบบพฤติกรรมอะไรหลายๆอย่างแล้วแหละนะคะอันนี้ไงคนเราอะถ้ามันไม่ได้ดีจริงอะเนาะ มันก็ดีได้ไม่นานหรอกนะคะ ก็แอบได้ไม่นานหรอกนะตอนนี้เหมือนว่าหมดโปรแล้วแหละหมดโปรแล้วเนาะมือที่ 3 ของเขาอะนะคะ ตอนนี้นะน่าจะแบบว่าเผยธาตุแท้ของตัวเองออกมาแล้ว แรกๆก็แบบว่าแอบแอทำตัวเป็นคนดี ทำตัวเป็นคนมีศีลธรรม ทำตัวเป็นคนน่ารักนะ ทำเป็นเอาอกเอาใจเขานะคะ พูดกับเขาดีนะ พูดจาหวานกับเขามากอะนะคะ เอาอกเอาใจเขาสารพัดเลยอะนะ แต่ตอนนี้เป็นยังไงอะ ตอนนี้ไม่ทำแล้วนะ ไม่ทำแล้วเนาะ หมดแล้ว หมดเวลาสร้างภาพแล้วนะคะตอนนี้มันคือเรื่องจริงแล้วแหละนะคะตอนนี้นะมือที่ 3 ของเขานะคะ เผยท่าแท้ออกมาเนาะว่าเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นแหละเป็นคนที่แบบนั่นแหละ <laughs> จะใช้คำอะไร เป็นคนแบบเป็นคนหยาบอะหยาบยังไงก็หยาบอย่างนั้นแหละนะคะ แล้วก็เจ้าชู้ด้วยนะ มือที่ 3 ของเขาเนี่ย เจ้าชู้หวานเสน่ห์ขี้เกียจสันหลังยาววันๆไม่ทำอะไรเลย จะใช้เงินอย่างเดียวนะ เอะอะก็ขอแต่เงิน ตัวเขาเองที่ผ่านมานะ เหมือนเขาอะแรกๆอะเขาก็แบบว่าดีใจใช่ไหมล่ะ โอ๊ยมีคนมาชอบมาหลงเสน่ห์อะไรเขาขนาดนี้อะนะ ก็หลงตัวเองไปเลยไงนะให้เงินให้ทองดูแล take care ไปสนใจเขานะ ไปรักเขาดูแลเขายกย่องเขาอย่างดีนะ คือเหมือนแบบไปยกย่องให้เกียรติมือที่ 3เนอะแต่ว่ามาแบบทำร้ายจิตใจคุณนะใช่ไหมคะเนาะไปเห็นว่าทางนั้นน่ะแบบโหดีอย่างนั้นดีอย่างนี้สารพัดแหละนะคะ แต่พอตอนนี้เป็นยังไงอะเนาะโปรโมชั่นมันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้มันคือเรื่องจริงแล้วแหละนะ เหมือนตอนนี้ตัวเขาก็แบบว่า เครียดมากนะคะ เครียด เครียดสิ เพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าตัวเขาอะงานการก็มีปัญหานะ ถ้าทำธุรกิจธุรกิจก็แบบติดขัดมีปัญหานะ เงินเงินทองทองก็ ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังอะไรเหมือนแต่ก่อนแล้วอะเนาะ แล้วก็เหมือนว่าโดนถลุงไปเยอะอะ นะ แล้วก็เหมือน ต้องเอาเงินเก็บอะออกมาใช้แล้วแหละนะคะตอนนี้ก็แบบเศรษฐกิจไม่ดี การงานก็ติดขัด การเงินก็มีปัญหา นะ ดูแล้วก็แบบมีแต่ปัญหาปวดหัววุ่นวายนะคะ แล้วก็มือที่3ของเขาว่าไม่ได้มาช่วยอะไรเขาเลยนะ คือไม่ได้มาเป็นเพื่อนคู่คิดอะไรเลยอะ คือช่วยอะไรไม่ได้เลย ปรึกษาอะไรไม่ได้เลย คุยอะไรด้วยไม่ได้เลย เพราะว่ามือที่3เขาก็คือจะเอาแต่เงินอย่างเดียวอะ คือ ถ้าไม่มีเงินก็ไม่คุยด้วยอะ แล้วตัวเขาก็อาจจะแบบ ไม่ได้ร่ำรวยเงินทองเหมือนแต่ก่อนแล้วอะนะคะ นะ ตอนนี้เหมือนว่าก็โดนตีจากแหละ เนี่ย มือที่3เขาเห็นว่าเขาอะขาดสภาพคล่องทางการเงินแล้วอะเนอะ จะอยู่ทำไมอะ ไปดีกว่าสิ จะอยู่ทำไมอะ อยู่แล้วก็ไม่ได้อะไรอะนะ เนี่ย มือที่3ของเขาเป็นคนแบบเนี้ยว่าแบบ เป็นคนที่แบบว่าใช้เงินมือเติบ เป็นคนที่แบบว่าขี้อวด คือแบบว่า ต้องมีเงินซื้อนั่นซื้อนี่จะมาใส่เสื้อผ้าซ้ำใช้ของซ้ำๆอะไรแบบนั้นไม่ได้นะ เป็นแนวแบบว่ากินหรูอยู่ดีแต่ว่ารสนิยมสูง รายได้ต่ำอะ หรือว่ารายได้แบบไม่ค่อยมีอะ แต่ว่าอาศัยว่าแบบ มีแบบสปอนเซอร์ให้นั่นแหละเนาะตอนนี้ตัวเขาก็คงไม่สามารถจะไปสปอนเซอร์อะไรให้ใครได้หรอกนะคะ ลำพังตัวเขาเองก็ยังลำบากเลยนะ ยังจะเอาตัวไม่ค่อยรอดเลยนะคะ ตอนนี้ มีปัญหาเยอะเลยอะนะ เหมือนเขารู้สึกว่าเวลาที่เขามีปัญหานะ เขาเคยคิดนะว่าแบบ มือที่3อะน่าจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง อย่างน้อยๆก็แบบเป็นกำลังใจให้เขาก็ยังดี หรือว่าคอยแบบว่า คอยแบบดูแล take care เอาใจใส่อะไรเขาบ้างก็ยังดีอะนะคะเนาะให้สมกับที่เขาอะ เคยแบบ ดูแลเอาใจใส่อย่างดีอะเนาะ แต่เปล่าเลยนะ เปล่าเลย ไม่มีเลยทุกวันเนี้ย นะ เหมือนกับว่ามือที่3ของเขาก็แบบว่า อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะนะ แต่ว่า มือที่3จะไม่ทำอะไรให้เขานะ แล้วก็เหมือนกับว่า เหมือนเป็นแนวแบบ เหมือนเขารู้สึกว่าเขากำลังจะโดนทิ้งอะ หรือโดนทิ้งไปแล้วก็ไม่รู้นะ แต่มีความรู้สึกว่าเหมือนเขารู้สึกว่าเขากำลังจะโดนทิ้งเนี่ย กำลังจะไม่เหลือใครอะ แล้วก็เหมือนแบบ ตอนมีเงินก็เนื้อหอมอะเนาะ แต่พอไม่มีเงินแล้วอะก็รู้สึกว่า นั่นแหละ เหมือนกลายเป็นไม่เป็นที่ต้องการอะไรของใครอะไรประมาณนั้นอะ ความมั่นอกมั่นใจอะไรที่เคยมีอะ ตอนนี้ก็แบบ แห้งเหี่ยวเนาะ <laughs> ที่เคยแบบมั่นหน้ามั่นโหนกนะคะ ตอนนี้ไม่มั่นอะไรแล้วนะ ตอนนี้หงอยมาก นะ รู้สึกเครียดมาก รู้สึกว่าจะทำยังไงดี จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปได้ยังไงดี จะไปขอความช่วยเหลืออะไรจากใครดี มีใครที่พอจะช่วยเหลือเขาได้บ้างไหม คนรอบตัวคนรอบข้างเพื่อนฝูงนะ หรือใครก็ตามอ่ะ มีใครจะช่วยอะไรเขาได้บ้างไหม แต่เหมือนว่าตอนนี้ตัวเขาเองอะนะคะ เหมือนกับว่าคนรอบตัวเขาอะก็มีแต่คนที่แบบคบหาเขาเพราะว่าหวังผลประโยชน์เงินทองนะ ไม่ได้คบหากับเขาด้วยความจริงใจอะคือด้วยความที่ตัวเขาเอง ก็เป็นคนที่แบบไม่ได้มีความจริงใจอะไรให้ใครอะเนาะ ก็เลยดึงดูดแต่คนแบบนั้นแหละนะคะ ดึงดูดแต่คนที่แบบว่าหวังแต่ผลประโยชน์เข้าหากันอะเนาะ พอตอนนี้ตัวเขาลำบากอะนะคะ จะไปพึ่งใครอะไม่มีใครให้พึ่งหรอก ทุกคนก็เห็นแก่ตัว ทุกคนก็เอาแต่ตัวเองรอดนั่นแหละนะคะ คนที่เขาเคยไปช่วยอะไรไว้อะตอนนี้ ก็ไม่มีใครมาช่วยอะไรเขากลับคืนหรอกนะคะ เหมือนบางทีเขาอาจจะไปเหมือนแบบไปทวงบุญคุณคนนั้นคนนี้นะว่าแบบเนี่ยเคยช่วยอะไรไว้นะตอนที่แบบ ตัวเขาแบบมีอะเนาะเขาก็เคยช่วยอะไรไว้นะตอนนี้ตัวเขาลำบากอะช่วยเขาบ้างสิอะไรแบบเนี้ยแต่ ดูแล้วน่าจะแบบหายหมดนะคะ ไม่มีใครช่วยเขาหรอกนะ ตอนนี้เขาก็เลยแบบว่าคิดถึงคุณไง เหมือนว่าคุณนะ ตอนนี้เป็นคนเดียวที่เขาคิดถึงเลยนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาตัวเขาอะ ทำผิดเนาะ ทำผิดที่ทิ้งคุณไปนะคะทำผิดที่เห็นว่าคนอื่นน่ะดีกว่าคุณ นะ ตอนนี้เหมือนเขารู้แล้วนะคะ ว่าคนบางคนน่ะเปลือกนอกอะก็ดูสวยดูหล่อดูดีแหละ แต่ว่า หาความจริงใจอะไรไม่ได้เลยอะเนาะ คนเราอะมันจะเห็นธาตุแท้กันก็ในยามยาก ยามลำบาก ยามทุกข์เนี่ยแหละ คำคำนี้ไม่เกินจริงเลยนะ เขารู้สึกว่าเนี่ยแหละ ที่แบบ คนเขาชอบพูดกันว่าคนเรามันจะเห็นธาตุแท้กัน ก็ตอนลำบาก นั่นแหละ ตอนนี้เขารู้แล้วนะคะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ แบบนั้นเลย นะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าถ้าเขา อยากจะกลับมาหาคุณน่ะ คุณอาจจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า แต่เหมือนเขารู้ตัวนะว่าเขาทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้เยอะ แต่เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาไม่มีที่พึ่งเลย คือที่พึ่งทางใจก็ไม่มีอะ แล้วก็การที่เขาอยากจะกลับมาหาคุณน่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากจะเอาปัญหาภาระอะไรของเขา มาโยนมาแปะอะไรไว้ให้คุณนะ เขาก็ละอายแก่ใจอยู่ แต่ว่าตอนนี้เขาอยากจะได้ที่พึ่งทางใจอะ ที่พึ่งทางใจที่แบบว่า ช่วยแบบประคับประคองให้เขาแบบมีชีวิตผ่านพ้นไปได้อะนะคะ ตัวคุณนะ เหมือน น้ำเย็นนะเนาะ เหมือนน้ำที่แบบ อยู่ด้วยแล้วแบบเย็นสบายอะนะคะ เขาก็อยากจะได้รับพลังงานอะไรดีๆจากคุณแหละเนาะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนเขาก็คงจะ คิดอยู่แหละนะคะว่าจะกลับมาหาคุณดีไหมหรือว่าไม่กลับมาดี นะเพราะว่าละอายแก่ใจไงสิ่งที่ทำกับคุณไว้อะนะคะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะเนาะ เนี่ยแหละคนเราอะเนาะ ต้องแบบให้เจอกับตัวเนาะนะถึงจะเข้าใจนะแล้วก็ต้องให้ไปเจอกับตัวนั่นแหละนะถึงจะคิดได้อะนะคะมาเห็นคุณค่าของตัวคุณ ในวันที่เขาอะ ทำร้ายจิตใจคุณไปแล้วอะเนาะ เนี่ยแหละ นะ พลังงานก็ประมาณนี้แหละนะคะเขาถึงอยากกลับมาหาคุณนะคุณน่ะ เป็นคนดีแหละแล้วเป็นคนที่แบบ ช่วยเหลือเขาแหละในยามลำบากอะ โอเคอะพลังงานก็ประมาณนี้ ก็ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline นะคะไม่ต้องไปซีเรียสนะ